สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงโค้ดกันนะครับ ก็เป็นลงโค้ดตัวเนี่ยนะครับ รูปคนนี้นะครับผม ก็อ่ะ ไอ ดี นี้ก็โดนแบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนลงกันเลยเนาะ โอเค ทำตามเลยนะครับ เอาละครับ ก็ให้เพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดตัวนี้มา เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆกดถอนการติดตั้ง Free Fire นะครับผม ถอนการติดตั้ง Free Fire แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ อ่ะ ก็หลังจากที่เราทำการลบ ลบ Free Fire แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่แอปตัวนี้นะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็ไปเอาโค้ดมาใส่นะครับ โค้ดที่เราซื้อมาหรือเราทำมาเองนะครับ ก็เอามาใส่ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค อย่างนี้นะ หลังจากนั้นก็กดสร้างไปเลย อ่ะ มันก็จะสร้างแล้วนะครับผม ทีนี้ออกก็เข้า Free Fire ได้เลย หลังจากนั้นก็รอมันสักครู่หนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็กดที่รูปคนนะครับผม กดมาก็ อ่ะ แล้วก็กดไป แล้วเราก็มาเจอนี่นะครับ ก็จะเป็นแฟ้มของเราอย่างนี้นะฮะ โอเค กดใช้โฟลเดอร์นะครับผม อนุญาต โอเคครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Free Fire นี่นะครับผม อ่า ก็โอเค อันนี้เป็น Free Fire เซิร์ฟนอกนะครับ อ่า ใครสมัครใหม่ก็จะได้ชุดนี้เลยนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นชุดสีม่วงเนาะ ก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับก็วิธีการ เอ่อ สร้างนะครับผม วิธีการสร้าง ไม่ใช่สิ วิธีการลงโค้ด เลเวลแปดนะครับผม เลเวลแปด เลเวลสิบสอง อะไรก็ลงได้นะครับผม ก็โอเค คลิป สำหรับคลิปสอนลงโค้ดก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย